มากำลังก่อสร้าง <laughs> ก่อสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆก็อบอุ่น การเจียมต่อ กำลัง อืม แล้วก็เปิดปอด การเจียมต่อ มากำลังก่อสร้าง <laughs> ก่อสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆก็อบอุ่นไอสวัสดี เพื่อนหลายๆคน ที่บ่เห็น มองอะไรก็ไม่เห็น มากำลังก่อสร้าง <laughs> ก่อสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆก็อบอุ่น โอ้ย หมุนกล้องก่อนพี่น้อง โอ้ย ถึงว่า มากำลังก่อสร้าง <laughs> ก่อสร้างบ้านเล็กๆน้อยๆก็อบอุ่นไอสวัสดี เพื่อนหลายๆคน ที่เสากระปึกปอด แล้วก็ปึกปอด โอ้ย หมุนกล้องก่อนพี่น้อง โอ้ย ถึงว่า ยายเสา หัวบ่ดี เป็นอีกแล้วมั้งเนี่ย คือบ่ชัดเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ บ่ฮู้สัญญาณมันสิมีให้แม่บ่เนี่ย ตามหาเวลาก่อน มาเยี่ยมยามถามข่าวแหน่เด้อ อย่าถิ่มกันว่างกัน ยายเสา หัวบ่ดี มองอะไรก็ไม่เห็นคือเก่านี่ล่ะ ใส่กะฮ้อน แม่ก็หนีมานั่น แม่หามาอยู่หม่อง โอ้ย นั่ง ปีก็เจ็บตูดเบิดแล้ว ครีเอเตอร์ทั้งหลาย สวัสดี สัญญาณก็มีให้บ่ ชอบสิ บ่ดี ญาณบ่ดีเดี๋ยวก็สิ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ตามหาเวลาก่อน มาเยี่ยมยามถามข่าวแน่เด้อ อย่าถิ่มกันว่างกัน โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะสั่ง ถ้าบ่ดี ตามหาเวลาอีกคือเก่าหั่นล่ะ บ่กันได้พอ สวัสดี เพื่อนเพื่อน สวัสดี เอ ไอ สวัสดี เพื่อนหลายๆคน พี่ไอสวัสดี เพื่อนหลายๆคน ยินอยู่ ไปก็ฮ้อน แม่ก็หนีมานั่น แม่หามาอยู่หม่องไอสวัสดี เพื่อนหลายๆคน ครีเอเตอร์ทั้งหลาย สวัสดี มาเยี่ยมมายามยายเสาแน่เด้อบ้านน้อยๆกัน บ่ฮู้สัญญาณมันสิมีให้แม่บ่เนี่ย กำลัง ไปก็ฮ้อน แม่ก็หนีมานั่น แม่หามาอยู่หม่อง การเจียมต่อ โทรศัพท์ก็แฮ่งบ่ การเจียมต่อก็บ่ค่อยสิดีช้า ผมบ่รู้สัญญาณมันสิมีให้แม่บ่เนี่ย มองอะไรก็ไม่เห็น นักเอเตอร์ทั้งหลาย สวัสดี ตามหา